สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับบอกว่าอาจารย์หริรักษ์ลงมีดชำแหละสองพรรคใหญ่ ลองคิดดู ถ้างวดหน้าจับมือกันได้ และอะไรจะเกิดขึ้น เนื้อหาใจความนะครับรองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตรซึ่งเคยเป็นรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคล มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อาจารย์ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook ครับโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ พรรคการเมืองสองพรรค ของประเทศไทยเนี่ยนะครับ จากการเลือกตั้งครั้งหลังสุดพรรคหนึ่งได้จำนวนสสมาเป็นอันดับที่1อีกพรรคหนึ่งได้จำนวนสสมาเป็นอันดับที่2หลังจากที่ต้องแสดงละครกันหลายฉากนะครับพรรคที่ได้คะแนนเสียงมาเป็นอันดับที่2ก็ได้เป็นรัฐบาล และตั้งแต่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยนอกจากความจำเป็นเฉพาะหน้าที่จะต้องช่วยเหลือแรงงานในอิสราเอล แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับนอกจากหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท ยังคงดึงดันที่จะทำให้ได้คนท้วงติงก็หาว่ามีอคติบ้างไม่เห็นหัวคนระดับรากหญ้าบ้าง นักเศรษฐศาสตร์นักการเงินชั้นนำของประเทศร่วม100คนรวมทั้งคนที่เคยเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย2คนและก็รองผู้ว่าอีกหลายคนด้วยกันรวมทั้งคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อีก5คน ร่วมกันลงชื่อคัดค้านพร้อมกับให้เหตุผลเป็นข้อๆอย่างปราศจากอคติ แต่เป็นเพราะความห่วงใยต่อประเทศชาติผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนปัจจุบันก็ไม่เห็นด้วยนะครับแต่โดยมารยาทเลยไม่ได้ร่วมลงชื่อ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับขณะที่นายกรัฐมนตรีไม่ได้อยู่ในประเทศไทย ก็ได้ให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยแถลงความคืบหน้า ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรใหม่เลยนะครับไม่ได้ให้ข้อมูลหรือว่าความเห็นที่หักล้างเหตุผลของการคัดค้านเลยแม้แต่ข้อเดียวบอกอย่างเดียวเท่านั้นเองว่าไม่เคยแม้แต่จะคิดที่จะล้มเลิกนโยบายนี้ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือไม่เคยได้ยินว่าใครอยากให้ล้มเลิกมีแต่ถามว่าเมื่อไหร่จะได้เงิน ถ้าเกิดเราย้อนไปดูคำชี้แจงของพรรคนี้กับกกต.เกี่ยวกับที่มาของเงินที่จะนำมาใช้ตามนโยบายนี้เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าคำชี้แจงว่าที่มาของเงินจะมาจากการบริหารงบประมาณปกติ แล้วก็บริหารระบบภาษีแต่ในขณะนี้ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าทำไม่ได้อย่างที่ชี้แจงเอาไว้และจนบัดนี้ยังไม่แน่ใจเลยนะครับว่าจะเอาเงินมาจากที่ไหน แสดงว่าคำชี้แจงที่ให้กับกกต.เนี่ยไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง เป็นการชี้แจงแบบขายผ้าเอาหน้ารอดซึ่งก็แปลกที่กกต.กลับไปเชื่อตามนั้นครับ และยังตีตกคำร้องเรียนให้ตรวจสอบเรื่องนี้ทุกคำร้องเลย โดยให้เหตุผลว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่เข้าข่ายสัญญาว่าจะให้และก็หลอกลวงให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัคร ดังนั้นถ้าหากมีการดำเนินนโยบายนี้จนได้และทำให้ประเทศต้องเสียหายจากการผิดนัดชำระหนี้เนี่ย คำถามคือกกต.จะรับผิดชอบยังไงครับ ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ กำลังเรียกร้องให้คนเนี่ยส่งเสียงมาสนับสนุนนโยบายนี้เพื่อสู้กับกระแสคัดค้านโดยสื่อว่าคนที่คัดค้านเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีเหตุไม่มีผลทั้งที่เขาก็เขียนเหตุผลชัดเจนนะครับ ซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าถ้าเกิดไปถามคนทั่วไปที่อาจจะมองไม่เห็นความเสี่ยงที่จะเกิดกับประเทศเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เห็นด้วยกับการแจกเงินทั้งนั้นแหละครับเพราะว่าใครๆก็อยากจะได้เงิน 10,000 บาท เพราะอะไรล่ะครับ เพราะอะไรนายกรัฐมนตรีและก็พรรคอันดับ2เนี่ยถึงไม่ยอมถอยและกล้าขอใช้คำของศาสตราจารย์เมธีคลองแก้วซึ่งเคยเป็นคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่บอกว่าลุยไฟเช่นนี้ นอกจากเป็นการนำเงินของประเทศมาใช้ในการหาเสียงแล้วเนี่ยนะครับมันมีเงื่อนงำอะไรที่เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่หรือเปล่าเรื่องการดึงดันต้องพัฒนาระบบบล็อกเชนไม่ยอมใช้ระบบที่มีอยู่แล้วมันมีนัยยะอะไรหรือไม่ ผมขอบอกอย่างนี้นะครับโอกาสที่จะทำได้สำเร็จโดยไม่เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติเนี่ยมันน้อยยิ่งกว่าน้อยซะอีก เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเงื่อนงำทั้งหลายคงจะมีความกระจ่างขึ้นตามลำดับซึ่งเราจะต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับ นี่เป็นพรรคการเมืองหนึ่ง ส่วนอีกพรรคการเมืองหนึ่งเป็นพรรคอันดับหนึ่งตอนนี้เป็นพรรคฝ่ายค้าน ถ้าหากว่าจะจัดประเภทสสก็จะแบ่งออกได้เป็น5ประเภทด้วยกัน ประเภทที่1คือสสที่เคยทำผิดกฎหมายมาก่อนแต่ปิดบังไม่ให้พรรคเนี่ยรู้ เมื่อมีการเปิดโปงโดยคนภายนอกพรรคเนื่องจากขาดคุณสมบัติจึงจำยอมต้องลาออกจากสสไป ประเภทที่2เนี่ยนะครับคือประเภทที่ทำผิดตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งเลย แล้วก็กำลังอยู่ในระหว่างถูกดำเนินคดีซึ่งรวมทั้งที่ทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา112มีอยู่หลายคนนะครับ คนเหล่านี้เนี่ยกรรมการบริหารพรรคและคนในพรรครู้ดีครับ แต่ยังคงรับมาลงสมัครเลือกตั้งเนื่องจากทราบว่าความผิดเรื่องที่เกี่ยวกับการชุมนุมประท้วงและความผิดตามมาตรา112เนี่ย บรรดาด้อมส้มไม่ใส่ใจว่าเป็นความผิดนะครับกลับยินดีที่จะลงคะแนนให้ทั้งที่การกระทำของผู้สมัครเหล่านี้ เป็นการเหยียบย่ำความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ของประเทศทั้งสิ้นเลย แต่เขาก็ยังได้รับการเลือกตั้งเข้ามา ประเภทที่3ครับคือสสที่คนในท้องถิ่นเนี่ยรู้ดีว่าเป็นคนที่ไม่ได้มีความรู้ความสามารถบางคนทั้งชีวิตไม่มีอาชีพอะไรเลยนะครับ ได้แต่เล่นการพนันไปพรรคก็รับมาเป็นผู้สมัครและกระแสความนิยมของพรรคก้าวไกลเนี่ยแหละครับทำให้ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาอย่างไม่น่าเชื่อสสประเภทนี้ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากสักเท่าไหร่นัก ประเภทที่4ครับคือสสที่ยังไม่เคยทำผิดจนถูกดำเนินคดีหรือว่าถูกสอบทางวินัยโดยพรรคเลยนะครับแต่ตอนนี้เริ่มออกลายให้เห็นแล้ว เริ่มมีคนร้องเรียนเรื่องต่างๆเช่นมีการหลอกลวงเกี่ยวกับเรื่องเพศเรื่องคุกคามทางเพศเรื่องดื่มสุราในสถานบันเทิงที่เปิดเกินเวลาเรื่องการทำร้ายร่างกายสุภาพสตรีเป็นต้น และก็ประเภทที่5ครับคือพวกที่ไม่ได้มีประวัติอย่าง3ประเภทแรก แต่เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเพียงพอ เป็นพวกที่มีทัศนคติต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แบบเดียวกับผู้นำพรรค แล้วก็มีความเชื่อว่าพรรคเนี่ยยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยพรรคฝ่ายตรงข้ามก่อนการเลือกตั้งล้วนแต่เป็นเผด็จการทั้งสิ้น ขณะนี้เนี่ยนะครับมีแต่ข่าวที่ยิ่งทำให้พรรคอันดับหนึ่งเกิดความเสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆเนื่องจากพบว่ามีสสบางคนเคยต้องโทษจำคุกต้องลาออกไปสสหลายคนทยอยกันทำในสิ่งที่ขัดต่อจริยธรรมสวนทางกับอุดมการณ์ของพรรคอย่างสิ้นเชิง แล้วก็มีข้อน่าสังเกตครับว่าการดำเนินการทางวินัยของพรรคเนี่ยมีความล่าช้าอย่างมาก ทั้งยังลงโทษสถานเบาผู้ที่เป็นอดีตสสคนหนึ่งซึ่งมีเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศหลังจากมีการสอบวินัยเป็นระยะเวลายาวนานในที่สุดก็ถูกขับออกจากพรรค แต่คนที่เป็นสสอยู่ในปัจจุบันที่มีเรื่องทำร้ายร่างกายสุภาพสตรีและทำให้เสียทรัพย์เนี่ยกลับถูกลงโทษสถานเบาเพียงแค่ไม่ให้มีตำแหน่งใดๆในพรรคและไม่ให้เป็นกรรมาธิการสภาแค่นั้นเองสสคนล่าสุดที่ถูกร้องเรียนเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับว่ากระทำการคุกคามทางเพศทีมงานสาว ซึ่งใครๆเนี่ยพอเห็นแชทที่หลุดออกมาแล้วเนี่ย ก็ล้วนแต่เห็นว่าเป็นการคุกคามทางเพศอย่างชัดเจนนะครับแต่เจ้าตัว ก็ออกมาชี้แจงแล้วก็ใช้วิธีการเหมือนกับสสคนอื่นๆนั่นแหละครับคือกล่าวหาคนอื่นว่าต้องการจะดิสเครดิตตัวเอง กรณีนี้เนี่ยคณะกรรมการวินัยของพรรคกลับขอเวลาหาข้อมูลเพิ่มเติมโดยที่ยังไม่มีการพิจารณาโทษใดๆทั้งสิ้น ผิดกับกรณีของนายปฏิพัฒน์สันติพาดาซึ่งเป็นรองประธานสภาทำผิดเพียงแค่การโฆษณาเบียร์ทางโซเชียลมีเดีย นำงบรับรองของรองประธานสภาไปเลี้ยงหมูกระทะพนักงานทำความสะอาดของสภาและไม่ยอมลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎร พรรคที่ว่านี้กลับลงโทษด้วยการขับออกจากพรรคอย่างง่ายดายภายในวันเดียวเท่านั้นเองโดยที่ไม่ต้องมีการสอบวินัยเกิดขึ้นเลย สิ่งที่คนเริ่มเห็นกันมากขึ้น ถึงการดีแต่พูดของพรรคนี้ ก็คือที่อดีตหัวหน้าพรรคและแกนนำพรรคเคยพูดหาเสียงเอาไว้ปัจจุบันนี้เนี่ยครับเริ่มมีบทพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่ามันไม่ใช่ความจริงและมันก็ไม่ได้เป็นความจริงเช่นการพูดว่าทหารมีไว้ทำไม สมัยนี้เนี่ยเขาไม่รบกันแล้วไม่จำเป็นต้องไปซื้ออาวุธ การเล่นละครขับรองประธานสภาออกจากพรรค การกระทำที่สวนทางกับหลักการที่ตัวเองพูดเอาไว้ทั้งการใช้เงินงบประมาณแผ่นดินไปดูงานในต่างประเทศทั้งที่เคยพูดว่าไม่ควรจะทำ ทำให้ได้เห็นว่าพรรคนี้เนี่ยไม่ได้เป็นพรรคที่ก้าวหน้าอย่างที่เคยวาดภาพเอาไว้แต่อย่างใดนะครับ ทั้งสองพรรคที่กล่าวมาเนี่ย หลังการเลือกตั้งใหม่ๆ พยายามที่จะจับมือกันอย่างเหนียวแน่นเพื่อร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลแต่ไม่สำเร็จเนื่องจากสสส่วนใหญ่เนี่ยขวางเอาไว้ ทั้งสองพรรคเลยต้องแยกกันพรรคหนึ่งไปร่วมกับพรรคอื่นๆในการจัดตั้งรัฐบาล ส่วนอีกพรรคหนึ่งจำต้องลงมาเป็นฝ่ายค้าน ทีนี้ลองคิดดูนะครับ ถ้าหากว่าพรรคการเมืองทั้งสองเกิดร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยบ้าง ถ้าหากว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าทั้งสองพรรคได้รับเลือกเข้ามาเป็นอันดับ1และอันดับ2เราคงจะอยู่ประเทศนี้ยากแต่ละล่ะครับ